พลเรือตรีภาสุกรีวิไลรักษ์ รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือ กล่าวว่าจากการดำเนินการดังกล่าว ทุกหน่วยงานได้ดำเนินการตามหน้าที่ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ สถานการณ์ปัจจุบันตรวจไม่พบคราบน้ำมันทั้งในทะเลและชายฝั่ง รวมถึงใต้น้ำบริเวณปะการังที่เป็นจุดอ่อนไหว จึงได้จัดประชุมเตรียมการยุติการควบคุมการปฏิบัติ รวมทั้งการประชุมแถลงความตั้งใจในการปฏิบัติของหน่วยปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง เมื่อยุติการดำเนินการเพื่อให้กรมเจ้าท่า ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์ประสานงานตามแผนป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำ ส่งมอบการดำเนินการให้ศูนย์ประสานงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป นายบัณฑิตธรรมประจำจิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน กล่าวว่าคณะผู้บริหารกลุ่มไทยออยล์ รวมทั้งพนักงานไทยออยล์ทุกคน รู้สึกเสียใจและขออภัยกับเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหล บริเวณทุ่นผูกเรือกลางทะเล ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวบริษัทได้ทุ่มสรรพกำลังและทรัพยากร พร้อมประสานขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการแก้ไขสถานการณ์ ป้องกัน และบรรเทาผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม จนทำให้สถานการณ์กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมและคลี่คลายลงอย่างรวดเร็ว สำหรับสาเหตุ บริษัทอยู่ระหว่างการตรวจสอบในรายละเอียด และร่วมมือกับทีมผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิค และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ข้อมูลชัดเจนและถูกต้อง บริษัทจะทำความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐอย่างเต็มที่ ในการติดตามตรวจสอบ และดำเนินการต่างๆ เพื่อให้สภาพสิ่งแวดล้อมทางทะเลจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ด้านของนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี กล่าวว่าตามที่ทัพเรือภาคที่หนึ่ง ได้จัดตั้งศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมัน เพื่อปฏิบัติงานขจัดมลพิษทางน้ำ เนื่องจากน้ำมันรั่วไหล บริเวณทุ่น เอส บี เอ็ม สอง ของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ณ บริเวณทะเลอ่าวไทย อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่งจังหวัดชลบุรีได้เข้าร่วมดำเนินการในฐานะหน่วยปฏิบัติการตามแผนป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำ ซึ่งจังหวัดชลบุรีได้เข้าร่วมดำเนินการในฐานะหน่วยปฏิบัติการตามแผนป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำ โดยได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบ ติดตาม เฝ้าระวังสถานการณ์คราบน้ำมัน เข้าสู่พื้นที่ชายฝั่ง ดำเนินการตรวจตราในพื้นที่อำเภอเกาะสีชัง อำเภอเมืองชลบุรี ปรากฏว่าไม่พบคราบน้ำมัน และแนวทางปฏิบัติในการให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อการฟื้นฟูในระยะต่อไป ขณะที่ด้านนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัย เผยว่าหลังจากที่มีการปิดศูนย์ ผู้บังคับบัญชาศูนย์ปฏิบัติการได้ส่งมอบหน้าที่มายังกรมเจ้าท่า ในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการศูนย์ประสานงาน เรื่องของการดำเนินการ ในส่วนของการรับฟังและประสานงาน หากมีกรณีที่มีการร้องเรียน หรือว่ามีผู้ได้รับผลกระทบ ก็จะเป็นเรื่องที่จังหวัดจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในส่วนนี้
สรุปนะครับก็คือเรื่องของการขจัดคราบน้ำมันที่เกิดจากเรือคาริสตาสัญชาติปานามา ที่มีเหตุรั่วไหลที่ เอส พี เอ็ม สอง ของไทยออยล์นะครับ หกหมื่น ตันไป หกหมื่น ลิตรเนี่ยเมื่อวันที่สาม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็การปฏิบัติของกรมเจ้าท่าในฐานะ ผู้อำนวยการ ศูนย์ประสานงานนะครับแล้วก็ มีการดำเนินการขจัดคราบน้ำมันตั้งแต่วันแรกนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็ได้สั่งการกำชับมาที่ รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับจึงได้สั่งการให้ผมลงมาตั้งแต่วันที่สี่นะครับก็มีการลงไปที่ เหตุการณ์ด้วยกับผู้ว่าราชการจังหวัดและทีมงานนะครับตั้งแต่วันที่สี่แล้วมีการขจัดคราบน้ำมัน โดยใช้วิธีการและก็แผนการจัดการที่มีประสิทธิภาพนะครับเที่ยวนี้เรามีการใช้ dispersant ไปแค่ประมาณ แปดพัน ลิตรในการจัดการกับน้ำมันที่หกมา หกหมื่น ลิตรนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการจัดการจะเห็นได้ว่าเหลือประมาณ สี่ วันนะครับเราก็สามารถที่จะปิดศูนย์นี้ได้ก็แสดงให้เห็นประสิทธิภาพว่า ในการสร้างความมั่นใจนะครับในการ battle กับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตแต่คงจะไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกแต่หากเกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถจัดการเรื่องของคราบน้ำมันตั้งแต่ในทะเลนะครับ โดยมีการประเมินสถานการณ์จากภาคส่วนต่างๆทั้งของกรมควบคุมมลพิษก็ดีนะครับมีการรันโมเดลมาให้กรมเจ้าท่า ในการดูในเรื่องของคราบน้ำมันมวลน้ำมันในการโจมตีได้อย่างตรงเป้านะครับ ในส่วนของทีสด้าก็ดีนะครับมีการมาช่วยในเรื่องของภาพถ่ายทางอากาศนะครับหรือแม้แต่สมาคมอนุรักษ์ ไอ อี เอส จี นะครับได้มีการสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์บูมเรื่องของ สี่ร้อยสามสิบ มา standby นะครับกองทัพเรือมีการ action ได้อย่างรวดเร็วในเรื่องของการนำเฮลิคอปเตอร์มาโปรยสาร dispersant นะครับตั้งแต่วันแรกนะครับ ก่อนที่ผมจะส่งมอบหน้าที่ผบ.ศูนย์ปฏิบัติการด้วยซ้ำไปอันนี้คือเป็นสิ่งที่แสดงเห็นว่าในการบูรณาการจัดการในภาวะฉุกเฉินของประเทศไทยในเรื่องของการขจัดคราบน้ำมันวันนี้เนี่ยเราสามารถดำเนินการได้ตามแผนชาติได้อย่างสมบูรณ์และก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นแต่ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของการจัดการในอนาคตกรมเจ้าท่าก็คงต้องมาดูในเรื่องของมาตรการป้องกันนะครับที่ ไม่สามารถให้เกิดขึ้นอีกนะครับ